ผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop รับเติมเกมคุกกี้รันถูกกว่าเติมเงินเองปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าผมก็เติมกับร้านนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจเนี่ย สามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook ของทางร้านนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปผมทิ้งไว้แล้วครับ เปิดมาเนี่ยชั้น หนึ่งสามสอง เนี่ยห้ามใช้สายเวทเลยนะครับ โอ้โห โหลดและทีมผมนี่เวทเป็นตัวหลักก็จะพิเรนเขาว่าลำบากตึงๆหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราใช้ทีมนี้ สายอ่าลองเจ้าป่าดูแล้วกัน ห้ามใช้สายป้องกันด้วยก็ต้องเป็น Dark Shock โอเคเราลองทีมนี้ดูก่อนนะครับ ตามจริงผมว่าชั้น หนึ่งร้อยสามสิบสอง อาจจะยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่ แต่เห็นได้ยินว่าเออชั้น หนึ่งร้อยสามสิบหก เนี่ยก็จะตึงๆกันหลายคน แล้วก็อีกชั้นหนึ่งน่าจะ หนึ่งร้อยสี่สิบเท่าไหร่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ มั้งนะครับ เออ อันนี้ผมจะ auto ไปก่อนเลยนะ ผมว่าน่าจะผ่านอยู่ เพราะว่าชั้นนี้ยังไม่เห็นคนบ่นนะครับ อ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ย โอ้โห เจ้าป่าแตกเร็วมาก <laughs> ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะเนี่ย เออ หรือว่าผมอาจจะต้องไปอัพเจ้าป่าเพิ่มนะ เพราะว่าสมมติว่าถ้าด่านหลังๆมันต้องใช้แล้วเลเวลเวลน้อยแบบว่าโดนทีเดียวตายเลยก็อาจจะไม่ค่อยเห็นประสิทธิภาพว่ะ คือมันได้ stun ทีเดียวแล้วมันไม่ได้ออกมันไม่ค่อยไม่ค่อย work ครับ โอ้ย Dark Shock เราแตกแล้วนะครับ โอ้โห เร็วมาก ปึ๊บปึ๊บอย่าบอกนะว่าตาแรกเราจะแตกเลย ผมว่าต้องเล่นมือแล้วแหละนะครับ bot ไม่น่าจะไหว อ่า อย่าลองฝืนดูก่อน <laughs> ฮิวไว้ก่อน เออ ลูกเกดอย่าเพิ่งตาย ไป กัดตัวหลัง เออ อ๋อ ตีแล้วดันเหรอเนี่ย โอเค โอเค โอ้เริ่มยากแล้วนะครับ ฟึบฟึบ แวมไปกัด ไป เออ ผมรอลูกเกดไป ลูกเกดสาดปาด โอเค ฮิว wave นี้ยังไหวอุ้ยดันดันเรื่อยๆเลย บินไปกัดไม่พาย เรียบร้อย โอ้โห ตึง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  ผมว่าอย่าชั้นต่อจากนี้ผมเล่นมือแล้ว โอ้ว่า auto มันเสียวๆ อันนี้มอนสองตัว ผมว่าใช้หนังสติ๊กอาจจะ work ถ้ามอนน้อยๆแบบนี้นะครับ แล้วให้แวมมันไล่เก็บแบบว่า skill หนึ่งหนึ่ง kill อ่ะ โอ้ยฮิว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 ก่อน ไปไปไปเหลือตัวเดียวครับ ตัวเดียวตัวเดียว ตัวเดียวตัวเดียว ลุมลุมลุมอุ้ยมูยิงโคตรแรงเลย อุ้ยโอ้โห ไม่ผ่านนะครับ ตาแรกไม่ผ่าน โอเค เดี๋ยวเราไปแก้ใหม่เล่นมือเอาแล้วกัน ตึงแล้วตึงแล้วเริ่มเริ่มรู้สึกแล้ว ตอนแรกที่พูดตัวกี้ยังพูดอยู่เลยว่า น่าจะ auto ไหวไม่ไหวแล้วนะครับ อ่าถ้าอย่างนั้นก็ auto ได้หรอมั้ง เปิดรถไปก่อน ไป สอยกัด โอเค เหลืออยู่สองตัวครับ wave แรกไม่เท่าไหร่ แต่ไอ wave สองเนี่ยที่ Dark Shock เราตายอะ ผมเล่นไม่เล่น auto ดีกว่าวะ อ่ะ เร็ว เร็วขึ้นหน่อย แล้วก็เล่นมือเอา อ่ะ ยิงสัตว์ปึ๊บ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 โอเค เดี๋ยวเรา Dark Shock ก่อนแล้วก็แวมไพร์ไปกัดนะครับ ไป แล้วก็ลูกเกดปิดงานครับ ปาด เออ ปาดไปได้หนึ่งตัว อีกหนึ่งตัว สอยปึ๊บปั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 ๊บไม่ตายแฮะ อ่ะ Dark Shock ออกก่อน เดี๋ยว Dark Shock ผมจะบินก่อนฮิวเออ โอ้ wave นี้ Dark Shock รอดแล้วครับ โอเคโอเคโอเค ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมาก ลูกเกดปาดไปก่อน ข้าวยิงแล้วก็อ่ะ Dark ศาสตร์ เปิดโล่ฮิวก่อนนะครับอ่าตอนนี้กัดตายหนึ่งตัวเออตายแล้วหนึ่งศพเหลือสองตัวเท่านั้นดักช็อกอย่าพึ่งอย่าพึ่งไปอยู่กันก่อน <laughs> ดักช็อกลูกอย่าพึ่งไปเอออยู่กันก่อนอ่ะฮิวทิ้งไว้ก่อนนะครับ ตื่นเต้นเหลือเกินสอยดักยกได้ยกไหมเนี่ย อ่ะไป ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อนครับ อ่าแล้วก็ลูกเกดปาดไม่เข้าเลยมอนมอนมัน wave น้อยอ่ะโอ้ย ปึ๊บปึ๊บยกไป ไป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  กัดเออเหลือตัวเดียวผ่านรอบนี้รอบนี้ผมว่าผ่านนะครับ เออกว่าจะผ่านโอ้โหลงตั้งสามรอบโอเค <laughs> ผมว่าหลังชั้นหลังจากนี้ถ้าผมไม่ไหวจริงๆผมอาจจะต้องไปอัพข้าว เออไม่ก็เจ้าป่าอะไรพวกนั้นนะเพราะข้าวผมเลเวลสี่สี่สิบสี่เอง โหนี่ผมว่าของก็ผมว่าของก็เยอะในระดับหนึ่งก็ยังติดๆเนี่ยไม่แปลกใจแล้วนะครับเพราะว่าถ้าจะรู้สึกยากกันแล้วผมก็เริ่มรู้สึกแล้ว <laughs> อ่ะต่อไปเป็นชั้นหนึ่งสามสามครับ หนึ่งสามสามเนี่ยโอ้โหเหมือนเดิมเลยนะเงื่อนไขเดิมอ่ะทีมอ๋อ พี วี พี ถ้า พี วี พี ผมว่าไม่น่าจะยากอะไรน่าจะได้อยู่อ่ะดักไปก่อน ลูกเกดปลาดเออเนี่ยโอ้ถ้า พี วี พี สบายนะเออ ปึ๊บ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 โอเคเขาตายไปแล้วหนึ่งศพนะครับ เราต่อเออเออลืมเล่นมาตั้งนานลืมเปิดเสียงไอเสียงตัวละครพูดเลยเดี๋ยวผมจบตอนนี้ไปเปิดก่อน ชั้นหนึ่งสามสี่เนี่ยโอ้เงื่อนไขเดิมเลยเนี่ยโอ้แล้วพอมันห้ามสายเวทกับเคปสตรอเบอรี่นี่โอ้โหตึงๆอยู่นะโอ้ด่านนี้มอนเยอะนะครับมอนเยอะนี่ของชอบลูกเกดเลยนะครับอื้อหือชอบเลยสบาย โอ้แต่รอบต่อไปนี่เราก็ต้องตึงๆอยู่นะหมายถึงว่าตึงมอนไว้อะครับ ไป ไปไปไปแล้วก็รอรอลูกเกด skill ปาดเรียบเออโอ้โหฉันชอบเลยพอมันกองเยอะแล้วมันบางมันก็ดีนะ ไปโอเค ยิงไปเฮ้ยอันนี้ใกล้จะ wave สุดท้ายแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมลงแล้วกดออกไปตาหนึ่งนะมันก็เลยขึ้นไอ้อันนี้เพราะเมื่อกี้ลืมเปิดเสียงเกมครับตอนอัดก็เลยออกมาก่อนไปถึงเสียงพูดอะเออเสียงพูดตัวละคร มา อันนี้ wave สุดท้ายเหรอโอ้สบายนะครับ โซซูดิโซโซ สบายเลยแม่พอมันใช้ลูกเกดเคลียร์ได้มัน easy จริงๆเลย ร้อยสามสี่ครับไม่เหมือนตอนร้อยสามสองเออร้อยสามสองนี่ลงตั้งหลายรอบ ชั้นหนึ่งสามห้าเนี่ยครับห้ามห้ามใช้สายซุ่มโจมตีเอ้ยโชคดีชั้นนี้ใช้สายเวทได้โอเคเงื่อนไขน่าจะไม่ได้ซ้ำๆกันหมดนะครับ เอาออกก่อน แล้วก็ epic ขึ้นไปไม่เกินสามตัวเหรอ อืมผมอาจจะต้องเอาเชอรี่มา เชอรี่เชอร์โอ้ตามจริงถ้ามีชาเอมมันน่าจะดีนะเรียกลูกน้องมาช่วยแทงๆบ้าง แล้วก็เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเราเอานี้มารับตีนทีนึงแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเราลองดูก่อนว่าผ่านไหม ร้อยสามห้าโอ้ต่อไปที่ชั้นทรหดเลยนะหนึ่งสามหก <laughs> น่าจะตึงๆอยู่นะครับชั้นต่อไป เพราะว่า auto ได้อ๋อพี่หมูน้อยเข้ามา ชุบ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  ถ้าไม่ผ่านเนี่ยเดี๋ยวเราเล่นมือเอาผมพอรู้แล้ว อ๋อ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ถ้าอย่างนี้ชั้นนี้เจ้าป่าอาจจะดีกว่านะ เล่นมือดีกว่าวะ อืมผมดูแล้วไม่ผ่าน เดี๋ยวเราลงใหม่ เดี๋ยวเราเล่นมือนะครับ อ่าลาเต้ดูดไปก่อนแล้วก็ฮิว อ่าแล้วก็โยนระเบิดไป ปึ๊บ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  ลาเต้ผมใส่ไปแล้ว cooldown นะครับของทีมผมตอนนี้แล้วก็ดูดไป วานิลาฮิว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อุ้ยวางระเบิด อ่ะ โอเค อุ้ยโอ้โหเชอรี่แตกไปแล้วนะครับเร็วมาก อ่ะเหลืออยู่สองตัวแล้ว ฮิวไปก่อนอ่ะ ตอดปกตินะครับ ปึ๊บ โหแต่ถ้าผมมีชาเอมผมว่าน่าจะผ่านง่ายหมายถึงว่าถ้าชาเอมผมทำไว้เวลเยอะๆ อืมด่านนี้นะด่านนี้ ต่อไป wave บอสแล้วนะครับใช่ไหม อ่าใช่ด้วย เปิดโล่ไว้ก่อนนะ จะได้ไม่ตายนะครับเสียวตาย <laughs> ฟึบอ่ะแล้วเราตีปกติก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอสเปรสโซ่ต่อผมจะเน้นสลับสลับกันแล้วกันเอสเปรสโซ่ต่อให้มันขัดขัดมอนเขาหน่อย แล้วก็อ่ะนี่แหละผมจะพยายามสลับอย่างเงี้ยแหละอ่ะแล้วก็ตอดปกติไปสลับฮิวนะครับ อาจจะพอยื้อได้อยู่บ้านนี้หน่อยโอ้ยอย่าเพิ่งตีมามอนขอเอสเปรสโซ่ skill ก่อนโอ้ยมันมันชนมาก่อนเลยอีหมูป่า อ่ะ ตีธรรมดาอ่ะตอดตอดตอดโอ้โหเล่นชิวมากอ่ะผมว่าความเร็วหนึ่งจุดศูนย์ได้อยู่ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยมันใกล้ตายแล้วครับโอเคผ่านแล้วโอ้โห wave แรกก็ตึงๆนะเออ หรือใครจะลองเจ้าป่าดูก็ได้นะหนึ่งสามห้าโอ้ต่อไปชั้นชั้นสุดโหดมาดูกันว่าผมจะกี่รอบผ่านใช้คำนี้ดีกว่ารอบแรกไม่น่าผ่านหรอกแต่ไปดูกันว่าจะกี่รอบกี่รอบนะครับมาแล้ว ชั้นหนึ่งสามหกเนี่ยสมบัติไม่นับนะครับแล้วก็ซุ่มโจมตีไม่เกินส่วนตัวคือห้ามลูกเกด ห้ามใส่ฮิวด้วยโอ้โห ตึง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 สมคำล่ำลืออ่ะเดี๋ยวเราลองดูก่อน
이 몸이 없으면 안 된다니 까.
แล้วก็ประมาณนี้ สายป้องกันได้ห้ามใส่เพียวอันเนี้ย แล้วก็ dark แบบนี้เหรอ
물러서지 않는다.
แล้วก็เดี๋ยวเคฟซอบรี่อ่ะเดี๋ยวเราลอง format tank สองตัวก่อน โอเคอันนี้เงื่อนไขตรงนะครับ ชะเอมอ่ะเดี๋ยวเราลองดูแบบนี้ก่อนให้ชะเอมมาซับ damage เพราะดูทรงเนี่ยผมยังไม่ได้ลงเล่นด่านนี้นะแต่คิดว่ามอนหน้าตามด่านน่าจะเยอะ เดี๋ยวเราเล่นมือนะความเร็ว หนึ่งจุดห้า ครับ แล้วก็เดี๋ยว buff ก่อนเลย อ่ะแล้วก็ดูด อ่ะฮิวไว้ก่อน โอ้ย Dark Shock Dark Shock จะแตกโอ้ย Dark Shock แตกแล้วนะครับยังไม่ทันเฮ้ย Dark Shock บินเร็วจังวะ อ่ะ ไปโอ้โหเคฟซอมบี้ตายเลย ฮิวโอ้ยเอสโอ้โห แตกเร็วมาก <laughs> ยังไม่ทันจะทำอะไรเลย เฮ้ย ฮัทจ้ะ ฟึบ อ่า แล้วก็ damage สัตว์แล้วก็เปิด แล้วก็รอบสุด ฟึบ อุ้ย ลาเต้ไม่ตาย อุ้ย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 โอเค ได้อยู่ wave แรกผ่านสบายๆ แล้วก็เดี๋ยว wave นี้เจ้าป่าเราโดดต่อ ไป แล้วก็เปิด แล้วก็อ่ะ มอน มอน มอนได้เดินต่อปุ๊บ แล้วก็ อุ้ย skill ขัดต่อ เออ อุ้ย เคปมา แล้วก็ stun ต่อ ชะเอม เปิด เออ เรียกมอนมารับตีหน่อย โอ้ยโอ้ยมันถึงตัวเราแล้ว ถึงตัวเราแล้ว โอ้ย ชะเอมแตก โอ้โหเฮ้ย อย่างน้อยก็ไกลขึ้นกว่าเดิมหน่อยวะ อะจ้ะ โอ้ย เจ้าป่าเราเร็วมาก อุ้ย รอบนี้ยังไม่ผ่านนะครับ รอบนี้ผมจะเปลี่ยนการกด skill ดูปกติเราเจ้าป่าเปิดก่อน อย่างผมจะเอาลองเอาเป็นชะเอมเปิดก่อนบ้างนะครับ แล้วก็ ไป แล้วก็สาดดึง แล้วก็เจ้าป่าไปปิดงาน หมดไหมหมดไหมหมดไหมเออ หมด หมดเกลี้ยงอยู่ โห ชะเอม cooldown ยังไม่ถึงนะครับ ได้ไหมเนี่ยชะเอม ไป โอ้ยโอ้ยเคฟ เคฟแตกไปแล้ว เออ เอสไปต่อลูก เออ เจ้าป่าไป ไป ตอด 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 เออ ตอด ตอด โอ้ย wave นี้ไม่น่าจะรอด ดู โอ้ย เจ้าป่าแตก ไป อุ้ย โอ้โห ไป หมดกองไหม โอเค หมด แล้วก็เดี๋ยวเจ้าป่าเราไปก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปดูด ลาเต้ต่อ ลาเต้ หมดไหม หมดกองไหม หมดกองไหม เออ รอ เจ้าป่าไป อีกทีนึง โอเค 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 ดีขึ้น ชะเอมผ่าต่อไม่รอเลยแล้วกันนะครับ ไป เออ อย่างน้อยต้องไม่เสียเลือด โอเคครับ โอเค wave wave นี้รอดสี่ตัว อันนี้ไปก่อนเลย แล้วก็เดี๋ยวเจ้าป่าเราล้อตะปบต่อ แล้วก็เรียกลูกน้องมา ปึ๊บ โอเค wave นี้ผ่าน เหลือต่อไปน่าจะ wave สุดท้ายแล้วครับ โอ้โห ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมาก อันนี้ cooldown เราไม่พร้อมเลยว่ะ wave นี้ผมไม่น่าจะรอด อุ้ย นั่นไง อือหือ ไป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  ดูดก่อนไม่รู้ทันไหมนะครับ ชะเอมเรียก แล้วก็ดูด ฟึบ โอเค โอเคครับ โห cooldown นานมากตอนนี้ไม่น่าจะทันนะ อุ้ยอุ้ยโห เกือบผ่านแล้ว เหลืออยู่ <laughs> โอ้โห เหลืออยู่นิดเดียว ผมว่าทีมนี้ผมผ่านได้ แต่ผมอาจจะต้องลงหลายรอบหน่อย เดี๋ยวเราจะตัดไปอีกทีตาที่ผ่านเลยแล้วกัน อ่ะ อันนี้จะเป็นตาที่ผ่านนะครับ อันนี้ผมไม่ได้พากย์สดนะ ผมบอกไปก่อน อันนี้ผมอัด อัดตอนเล่นไว้ แล้วก็มาพากย์ย้อนหลังเอานะครับ อาจจะดู skill การกด skill ได้ว่าประมาณยังไง ผมเล่นไปประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ กว่าจะเจอได้ ตอนเล่นผมก็เล่นไปเรื่อยลงไปเรื่อยนะครับ ให้พากย์ยาวคงไม่ไหว อ่ะ มาดูกัน อันนี้คือจังหวะผมคิดว่าตานี้ถ้าผมดูเนี่ย จังหวะแทบจะไม่ต่างกับตาก่อนหน้านี้ตาหนึ่งที่เกือบจะผ่านเลยนะ ถ้าผมรู้สึก แต่อาจจะว่าตานี้มันติดคีมั้งหรืออะไรไม่รู้แหละ แล้วก็ผมอัพเวลบางตัวเพิ่ม เดี๋ยวผมจะมีสรุปให้อีกทีหนึ่ง อยากดูก่อนว่าลงจริงๆแล้วเนี่ย ลูกเล่นที่ผมลงเนี่ยผมจะใช้ทีมประมาณไหนนะ ผมมองว่าด่านเนี้ย จากการที่ผมลงมาหลายๆรอบในความเห็นของผมนะ ผมมองว่าชาเอมค่อนข้างสำคัญนะครับในด่านนี้นะ ซึ่งตัวอื่นอ่ะถ้ามีเวลเยอะก็ดีแต่ผมว่าชาเอมเนี่ยถ้าในด่านนี้ค่อนข้างเป็นตัวแบกเลยนะเออแต่ถ้าใครคิดว่าเออด่านนี้มีวิธีการลงแบบอื่นยังไงก็แชร์กันได้นะ อันนี้ผมลองแบบว่าลองงมเองอ่ะไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ไปดูสูตรใครมาลองลองแบบว่าเออเล่นเล่นดู pattern ดูประมาณนี้นะครับนี่ผมจะพยายามเรียกลูกน้องชาเอมเนี่ยมารับตีนไว้ก่อนนะครับเออมันจะรับตีนได้ไม่กี่ครั้งหรอกแต่แค่เอาไว้ก็ยังดีนะ นี่แล้วก็เปิดผมจะกดเจ้าป่ารัวเลยนะครับ wave สุดท้ายนี่สำคัญมากต้องเจ้าป่าใส่มอนก่อนนะครับแล้วก็รีบรีบเคลียร์ให้ได้เยอะที่สุดคือมันเคลียร์ได้ไม่หมดในทีเดียวหรอกแต่เอามันหายเยอะอะไรเงี้ยเนี่ยมันเหลือสองตัวนะนะครับเนี่ย เออนี่ตานี้มันผ่านเพราะว่ามันเหลือตัวเดียวไงแล้วก็เหลือตัวเดียวก็โดนยำตีนนะครับ <laughs> สบาย easy เลยอย่ามาดูว่าผมทำอะไรไปบ้างกว่าจะผ่านชั้นหนึ่งสามหกได้ ผมต้องบอกก่อนนี้ผมใช้เวลาตั้งแต่ลงตาแรกจนลงผ่านเนี่ยใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงในการลงนะครับก็คือหนึ่งชั่วโมงเนี่ยกว่าจะผ่านได้นั่งแก้ท็อปปิ้งนั่งลงไปน่าจะประมาณยี่สิบรอบได้เยอะมากถามว่าผมทำอะไรบ้างอย่างแรกเลยคือผมอัพชะเอมไปเลเวลหกสิบจากเลเวลสี่สิบห้านะครับ เราอัพเจ้าป่าจากเลเวลสี่สิบเป็นห้าสิบก็ลูกกวาดผมก็เกือบหมดตัวโชคดีเหลือไว้พอสมควรนะครับที่เหลือนี้ผมคงไม่อัพแล้วแหละเก็บไว้รอทำตัวใหม่หรืออะไรก็ว่ากันไปแต่ตอนที่อัดคลิปนี้นะตั้งแต่คลิปนี้ตัวใหม่มันยังไม่มาเออแล้วก็ท็อปปิ้งผมเปลี่ยนนะครับท็อปปิ้งวานิลาเนี่ย
힘 들 땐 힘들다고 말해 도 괜찮 아요.
ผมถอดมันหมดเลยนะ แล้วก็ไปใส่ชาเอมก็จะเป็นชาเอม cooldown ออฟลองลดความเสียหายนะครับให้มันถึกหน่อยเออตอนแรกผมตอนแรกผมไม่ได้ถอดเออแล้วก็ไม่ work แล้วก็มีอาราเต้ใส่เป็นโจมตีล้วนแล้วก็เอสก็เป็น
졸업한 지 얼마 안 됐
마법은
โจมตี
철저히 계 산된
ห้าสิบเจ็ดจุดสาม แล้วก็เคฟสตรอเบอรี่ผมเปลี่ยนนิดหน่อยแต่จริงเปลี่ยนเหมือนไม่เปลี่ยนนะครับเคฟสตรอเบอรี่ใส่ลดความเสียหายมาสองอันสุดท้ายมันก็บางเท่าเดิมนะเออผมว่ามันจะต้องฟูกว่านี้ถ้าใส่เป็นลดความเสียหายหมดแล้วก็ออฟลองลดความเสียหายน่าจะน่าจะทน wave สองได้ผมคิดว่าอย่างนั้นนะแต่ผมไม่ได้มีท็อปปิ้งออฟไอ ท็อปปิ้งความเสียหายลดความเสียหายผมก็เลยใส่ตามมีนะครับจริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้ <laughs> ใส่แบบเดิมก็ได้นะครับเออประมาณนี้ผมคิดว่าผมอาจจะยังไม่ปรับท็อปปิ้งนะเดี๋ยวผมต้องไปลงหนึ่งสามเจ็ดก่อนเพราะว่า ตอนในคลิปนี้เนี่ยอ่ะกุญแจผมยังไม่พอแต่ผมเห็นหนึ่งสามเจ็ดแล้วเงื่อนไข เงื่อน <laughs> ไขเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผมก็เสียมันจะยากฉะนั้นเดี๋ยวผมรอให้กุญแจมันใกล้เต็มอีกครึ่งชั่วโมงแล้วก็เดี๋ยวเอาเซตเดิมไปลองหนึ่งสามเจ็ดดู ปึ๊บ ไป
선생님이 하는 거 잘 봐.
ดูดโอ้โหตีเคปไม่เข้านี่สบาย easy นะครับ wave แรกเลือดเรียกว่าไม่ลด <laughs> เลือดยังเต็มเต็ม อ่าอย่า wave สองช้าๆหน่อยนะครับเจ้าป่าไปเออโอ้ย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 มันมันเริ่มดูแล้วครับ ไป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 น่าจะไม่ easy แล้วนะครับอาจจะแบบตาสองตาผ่าน ไป
선생님이 하는 거 잘 봐.
ไปแล้วก็อ่ะ S ปิดงานปิดงานหมดไหมหมดไหมเออเหลืออยู่ตัวหนึ่งอ่ะตัวนี้ต่อธรรมดาไปโอ้โหแม่ทำไม wave สองมันง่ายขนาดนี้วะเนี่ยอ่ามามา wave สามเจ้าป่าไป อันนี้ยังยังยังไม่หมดนะครับ โหเคฟขอ skill ปิดท้ายไว้ก่อนละกันก่อนตาย เหลืออะไรไว้สักหน่อยนะครับ เฮ้ยโอ้ยปึ๊บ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 โอเคครับ เหลืออยู่สองตัวไม่น่าจะคณามือโอ้ยโอ้โห ตีแรงอยู่นะ ยังไม่ wave สุดท้ายกันเนี่ย จะตายแล้วโอเค wave สุดท้ายแล้วเราเหลืออยู่สามตัวครับ ผมว่าอาจจะไม่ไหวแต่ก็เกือบเกือบแล้วตอนนี้ ฟึบแล้วก็ ตอนนี้ถ้าลาเต้เราตายหรือชาเอมเราตายนี่คือจบเลยนะครับ เราต้องยื้อไว้ โอ้ยไม่รอดว่ะโอ้ยแต่เกือบผ่านอยู่นะ เกือบผ่านเกือบผ่านเดี๋ยวผมลองแก้มือลงใหม่ อ่า อันนี้ผมลงประมาณตาที่หกตาที่เจ็ดแล้วนะครับ ผมว่ารอบนี้น่าจะได้แล้ว เริ่มเริ่มเริ่มจับจังหวะได้แล้วนะครับ ชั้นนี้เนี่ยไม่ได้ยากเท่าหนึ่งสามหกแต่ก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ อ่า แล้วก็เจ้าป่าเปิดก่อน แล้วก็เคฟสตรอเบอรี่ไปนะครับ อ่า ลาเต้ โอ้พอผมใส่ลาเต้เป็นได้แท็กรู้สึกว่าผ่าน ผ่านดีขึ้นนะ เออ ในในในการลงหอคอยนะ อ่า แล้วก็เจ้าป่าไปต่อนะครับ นี่เห็นไหมรอบนี้ได้หมดกองนะครับ แล้วก็ชะเอมต่อ นี่รอบรอบนี้ถ้าเทียบกับตามเมื่อกี้ที่เราลงไม่ผ่านนะครับ จะดูได้เลยว่า เออ เราลงได้ดีขึ้นนะครับไปดูว่าเออมันอยู่ได้นานนะครับแน่เออส่วนใหญ่ผมจะไม่รอด wave สุดท้ายนี่แหละ wave อื่นไม่ค่อยมีปัญหาหรอกถ้า wave สุดท้ายเนี่ยอยู่ที่วัดใจเลยนะครับ โอ้ยแล้วก็ S ต่อไปหมดไหมเออเหลือเหลือเหลือไปไปเออเหลือสองตัวเหลือสองตัวพอไหวแล้วก็เจ้าป่า stun ไปเออโอ้ยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวแล้วเหลือเหลือสามแล้วเรียกลูกน้องชายเอ็มแล้วแบบนี้ตาที่ผ่านแน่ผ่านผ่านผ่าน ผ่านนะครับอ่าผ่านแล้วตานี้ชั้นหนึ่งสามแปดเนี่ยนะครับเงื่อนไขคล้ายๆเดิมแต่รอบนี้เราเอาลูกเกดลงได้แต่ห้ามน้องเคปแล้ว อ่าเราเป็นแบบนี้ แล้วก็อันนี้อันนี้เป็นตอนนี้เนี่ยผมสลับท็อปปิ้งลาเต้เป็นลด cooldown เหมือนเดิมแล้วเพราะว่าตอนนี้เอามาเอาไว้ลง พี วี พี ปกติแล้วฉะนั้นมันจะใส่ S โอเค อันนี้ได้อ่ะเดี๋ยวเราจะลองดู อันนี้คือลงครั้งแรกของชั้นหนึ่งสามแปดครับอ่ะเราเล่นมือเหมือนเดิมนะครับ เอาเป็นโอ้โห ไม่กี่ตัวนี่ผมว่า แล้วก็เจ้าป่าไป ลูกเกดเก็บงาน โอเค โอ้ Dark Shock มีเมื่อกี้หายไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะ ปึ๊บ แล้วก็ S ดูดไป แล้วก็เดี๋ยวชาเอมเรียกลูกน้องมาแทงครับเฮ้ยชั้นนี้ผมว่าอาจอาจจะตาเดียวผ่าน ไม่รู้เหมือนกันอ่ะดูก่อน แล้วก็อันนี้มันไม่กี่ตัวครับ แล้วก็ปาดโอ้พอเราเอาตัวเอาลูกเกดลงได้เนี่ยผมว่ามันง่ายนะ <laughs> เออโหนี่สบายสบายเลยอ่ะ wave สุดท้ายแล้วนะครับ ฟึบ อ่า แล้วก็โอ้ย Dark Shock แตกอ่ะไม่เป็นไรโอ้โหรอบเดียวผ่านเฮ้ยทำไมมัน แม่พอผ่านหนึ่งสามหกหนึ่งสามเจ็ดมันช่างง่ายซะเหลือเกิน <laughs> อ่ะหนึ่งสามแปดผ่านแล้วไปดูหนึ่งสามเก้าต่อ หนึ่งสามเก้าเนี่ยเงื่อนไขเดิมเลยอ่ะทีมเดิมเลยเผื่อรอบเดียวผ่านนะครับ ถ้าแบบนี้มอนน่าจะไม่เยอะนะ มอนมันเหมือนแบบในดาบนะ wave หนึ่งสามสี่ตัวมั้ง อ่าเล่นมือเหมือนเดิมครับ อ่าเรา step เดิมเอาเจ้าป่าไปเปิดก่อน แล้วก็ดึง ปุ๊บปุ๊บแล้วก็ลูกเกดไปปิดงานหมดไหมไม่หมด โอ้ โอ้ยลุงนี้ผมน่าจะปล่อย skill ชาเอมไม่งั้น Dark จะได้อยู่ต่อ เมื่อกี้ผมแบบนึกว่ามันจะเคลียร์ได้โดยที่ชาเอมไม่ต้อง skill ไง ก็เลยแบบว่าล้างล้างมือไว้ แล้วก็อ่ะเรียกลูกน้องมา โอ้โอเคโอเค เดี๋ยวผมลงใหม่อ่ะเดี๋ยวเราเจ้าป่าไปแล้วก็สาด full option เลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ full option ลูกเกดต่อไป โอเค Dark รอด แต่ wave นี้ wave สองเนี่ยน่ากลัวหน่อย แล้วก็ไป ไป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 แล้วก็ชะเอมเรียกลูกน้องครับรับตีลูกเวทลูกเกดปิดงานปิดงานเออหมดโหเจ้าป่าเราเลือดจะหมดแล้วเนี่ยอ่ะไปเหมือนเดิมโอ้โหดึงดึงไว้ได้หน่อยนะครับ cooldown เราไม่พอมา cooldown มาแล้ว ไปแล้วก็โอ้ยดัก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 แตกลูกเกดลูกเกดลูกเกดเตรียมปาดการปิดงานปิดงานเออโอเคต่อไป wave สุดท้าย wave สุดท้ายแล้วใช่ไหม อ่า wave wave สุดท้ายโอ้โหชะเอมไม่ทันอือหือ แม่ไอ้เดี๋ยวผมตัดไปตาที่ลงผ่านเลยแล้วกันแต่คิดว่าไม่ไม่ยากมาก ตานี้เนี่ยผมไปเปลี่ยนใส่เชอร์รี่มานะครับเชอร์รี่เวลสามสิบใส่ลด cooldown นะผมคิดว่าผมลองลงประมาณ เจ็ดแปด ตาผมมองว่าด่านนี้อาจจะต้องเน้นใช้เรื่องของการสลับกัน stun ดูนะครับใครที่ไม่ผ่านชั้นก่อนหน้านี้นะครับบางชั้นอาจจะลองใช้ trick นี้ก็ได้นะผมเนี่ยเพิ่งหยิบมาใช้หยิบใช้หยิบ trick นี้มาใช้เพราะว่ารู้สึกว่าเออมันชัวร์ดีแต่ก่อนหน้านี้ไม่ได้หยิบมาลองว่าแบบมันรู้สึกว่ายังยังไม่ตื่นเต้นนะครับอันนี้แบบว่าไม่ไหวแล้วนะครับ <laughs> เอาเน้นๆชัวร์แล้วกันมาผมก็จะพยายามผมลองลงมาหลายตาผมมองว่าลูกเกดกับเอสเปรสโซ่เนี่ย skill ตัวละ wave ก็พอนะครับแยกไปเลยแล้วก็นอกนั้นเนี่ยเราเอาเชอร์รี่ stun แล้วก็ตีปกติเอานะครับสลับเจ้าป่านี้ wave สุดท้ายแล้วเจ้าป่าไปแล้วก็ชะเอม wave สุดท้ายเนี่ยเราต้องเรียกชะเอมมาให้ทันนะช่วยแทงมอนให้หน่อยเพราะว่ามอนมันจะ มันจะตีหายเร็วมากเนี่ยนะครับโอ้โหผ่านแล้วเออเดี๋ยวเจอกันต่อไปคลิปหน้านะครับชั้นหนึ่งร้อยสี่สิบเป็นต้นไปนะครับสวัสดีครับ